เป็นไรอิดเป็นอะไร สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Arm All New 1.9 นะครับ มารีวิวรถ ไททันพ่อค้าน้ำชา นะ เลิฟกาแฟ เมื่อชนกูไอ้เหี้ย แม่ เดี๋ยวรอดู คลิปนี้อาจจะรีวิวออกแนวแบบเถื่อนๆหน่อยนะถ้าใครอยากดูคลิปที่แบบว่า รีวิวสุภาพอะไรพวกนี้ก็ ช่องโอ๊ตไททันเลยครับช่องนี้ บรรลัยไตกี่แน่นอน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never
เครื่องมีอะไรบ้าง
มีตอนนี้นะครับที่ทำอยู่ก็มีโบ3000ปาก 44 นะครับผม แล้วก็มีท่อ A4 นะครับ
แล้วก็ท่อแทนท่ออินเตอร์
ท่อแทนท่ออินเตอร์ครับผมตอนนี้งานขึ้นสดนะครับ
ขึ้นสดใช่ไหม
ครับผมงานขึ้นสดครับผม
งานเนี้ยบงานเนี้ยบ
งานขึ้นสดของร้านช่างเจนะครับผม แล้วก็มีที่นั้นแก้ก็คือมีท่อไอเสียแก้ใหม่
อ๋อท่อเสียแก้ใหม่ใช่ไหมตอนที่ทำ
ท่อไอเสียใช่ท่อไอเสียแก้แป้นแล้วก็ header ปกติมันสามรูก็แก้เป็น4รู
อ๋อ คันนี้ห้องเครื่องไม่มีอะไรเยอะห้องเครื่องมีแค่นี้แล้วก็มีคลัต
ใช่
มีคลัต
คัด KC
ของ KC แล้วก็มี
ใช่
ฝาดัดมิว ยก
<laughs>
<laughs>
มีฝาได้มี
เคยเห็นหรือเปล่าเคยเห็นหรือเปล่า ตรงอื่นนะครับสวยหมดเลยกลมกลืนหมดแต่ว่ามึงดูสีแบตสิ สุดยอดเด็ดแค่
เด่นกว่าเพื่อน
แล้วก็มีกรอบ ป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียนไทเทครับผม
ไทเทคันนี้ถ้าเห็นไทเทหมด
มาดูใกล้ครับ มาดูใกล้ๆนะผมที่ไขควงจะมีสนิมครับผมไม่ได้เทนะ
ทำไม นี่สนิมเอเคมียันสนิมว่ะ
สนิม มีสนิมนะครับผม
แล้วก็คันนี้โหลดเท่าไหร่
โหลดย้ายแหนบครับย้ายแหนบ
ย้ายแหนบ
แล้วก็โหลดหลัง2 นิ้ว
โหลดหลัง2
แล้วก็ตัดสปริงหน้า3 นิ้ว
ตัดสปริงหน้า3 นิ้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ดูทรงประมาณนี้ พ่อค้าร้านชาเว้ยรถตัวสูง นี่ยังเตี้ยไม่สุดยังเตี้ยไม่สุด
เดี๋ยวไม่จบครับเดี๋ยวไม่จบ
แม็กนี่เป็นของที
ของอะไรวะตรงนี้
น่าจะที
ใช่ครับ
ถ้าจำไม่ผิด
น่าจะครับน่าจะ
ลายกูก็ลายบางทีผมก็หลงหลงลืมลืมนะเยอะเกินแม็ก
ยางเบอร์ผมรู้สึกว่า255 ทับ 55
โอ้ยางหน้า25 ทับ 5เลย
ครับผมหน้าหลังเลย
นี่ไงนี่
หน้าหลังหน้าหลัง
หน้าทั้งหน้าทั้งหลังนะเท่ากันหมด R18 นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีอะไรกันมีอันนี้มาหุ้มเองแป้น
โคตรใหญ่ อ๋อแล้วก็
หุ้มเองครับผมแล้วก็กระจกเย็บล่างได้กระจกครับ
มีกระจกครับ กระจกครับสแควร์กับแป้น
ครับผม ครับ อย่าไปถ่าย
กระจกครับสแควร์เว้ย ดูดิ วัยรุ่นอเมริกาว่ะ
เออมันไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร
โอเค มันไม่อยู่อ่ะง่ายๆโดนลมพัดมันก็ปลิวแล้วอ่ะ
ไม่รู้ ใช่
นี่ทรงหลังประมาณนี้ ข้างนอกก็ไม่มีอะไร
ครับเนี่ย
คือแบบ เป็นส่วนมากจะเป็นโบมีโบมีคลัตช์ที่หนักๆแล้วก็มีท่อใบพัด
ใช่ เข้าไปพัด
มีท่อใบพัดแล้วก็มีค้ำหลบป้ายข้างหลังอันนึง
ได้
รถบ้านพลังน้ำชาเดี๋ยวพาไปลอง
เข้าไปพัดตรง
ใบพัดใบพัด
ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้
What ไม่ท่อ
ไม่เห็นไม่เห็น
What the fuck
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตัวดู โอ้ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่
นี่ตรงนี้นี่ใต้นี้
นี่ไง
เห็นไหม
เห็นไหมใบพัด
เห็นยัง
เดี๋ยวผมค่อยเอารูปงานท่อขึ้นให้ดู
แผนต่อ
งานท่อของคุณสุดยอดเลยบอกเลย
อยากสุดยอดใช่ไหม
<laughs>
แล้วก็
คือแบบว่า คืออันนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่ไปทำที่ร้านที่ผมทำนะอันนี้วันที่ไปทำคือวันที่เอาไปใส่อย่างเดียว
ใช่
แต่ก่อนหน้านี้ไม่รู้
แต่ตอนนี้คือเคยใส่แล้วแล้วก็ถอดออก
เอาถอดออกโอเค ข้าง
ในมี
ในพวงมาลัย
ตัวอะไร
นาดี้
ที่ขอพับ
คอพับ สีไทเทหมดเลย
ครับไทเทเลยครับนี่ไทเทครับ
ทุกอย่าง นี่อันนี้สวยอันนี้สวย วัดบูธแล้วก็มีวัดแรงดัน
ใช่
ส่วนอันนี้ ผมทำเอง งาน handmade เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ต้องลองดูตอนเปิดไฟ
เป็นยังไง คันนี้วิบวับนิดนึงแล้วก็มีกล่อง
กล่องครับผม
กล่องของคิวทัชใช่ไหม
ใช่ครับผมกล่องคิวทัศน์
เวลาเปิดปิดเป็นไง
เปิดเลื่อนครับเลื่อนฝั่งซ้าย
เลื่อน ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ไปฝั่งซ้ายเลื่อนต้องรูปดีๆรูปดีๆอันนี้คือโหมดปิด
อ๋อนี่ปิด
นี่ปิดสีขาวคือปิด นี่คือโหมดหนึ่ง
หมดหนึ่งหมดหนึ่งสีเขียว
โหมดหนึ่งใช่ โหมดหนึ่งนี่คือแรงดัน 4.4 นะ
อ๋อ 4.4 อ๋อไม่เท่ากัน
แล้วก็โหมดสองคือ 4.6
อ๋อนี่ 4.6
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวจะลองโหมดนี้ให้ดู เดี๋ยวลองหมดทุกโหมดแหละเดี๋ยวให้ดูทุกโหมดเลย
ว่าแรงดันขึ้นเท่าไหร่ลองดูแล้วก็มี
แล้วก็มีค้ำหลัง
คำหลัง
ใส่ทำไมวะ
ความสวยความสวยความงาม
ความสวยอะ
ความชอบส่วนบุคคลนะครับ
แน่นไหมกูทดลองหน่อยดิ
ฮะ
กูอยากรู้ว่าแน่นหรือเปล่า
มันไม่ ลองดูจริงๆครับ ก็ยัง
ก็แน่นอยู่
นั่นอยู่ครับแต่ว่า
<laughs> ลิ้น
ใส่เองนะครับผมแล้วก็
มึงไม่ได้ปลอดภัยเลยเหี้ยใส่อย่างเงี้ยโอ้โห
มาตัวนี้
แล้วก็มีตัวนี้มีทั้งหมดสี่อ่ะมีทั้งหมดสี่อันนะ
มีสี่อัน แล้วก็งานนกคุ้มเองครับผม
นั่นไง งูเมงถ้าอยากดูความเหี้ยเดี๋ยวก็ถ่ายดูทีหลัง บอกแค่นั้นแหละ สุดยอดเลย ไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่
น่าจะหมดแล้วแหละ
ใช่ ตอนนี้ตอนที่ดีอ่ะ
ก็เป็นของแต่งทั่วไปก็มีสติกเกอร์ยาว
ใช่
ทั้งคันก็คือเกือบทั้งคันแหละหนึ่งอัน แล้วเครื่องก็หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยพาไปดูตอนแซดอะไรอย่างเงี้ย แล้ว รถไม่แก้น้ำดันทีนะครับ
ไม่แก้ครับไม่แก้ครับ
คลิปนี้ลุ้น
ครับผม
ลุ้น
เดี๋ยวมาดูกันว่าบูทเท่าไหร่
พี่โอ๊คลุ้นไหมคลิปนี้ ลุ้นไหมลุ้น
เดี๋ยวมาดูกันว่าบูทเท่าไหร่ ไม่ว่ากัน
จำป้ายไว้นะครับ
อย่าเจียวดัน
เจอที่ไหนฝากดันด้วยเนี่ย
นี่ต้องบอกวันนี้อย่าเจียวดันอย่าเจียวฟังนะลูกนะ พรุ่งนี้ก็
<laughs>
ใช่ไม่ค่อยดีนะลูกนะ
คือรถคันนี้มันซื้อมือสองมาไม่ใช่มือหนึ่ง
ใช่ ส่งมาเดิม
ซึ่ง ถ้าเป็นถ้าปกติอะเทียบแม่งถ้า ขนาดเนี้ยมันต้องดันเลยเว้ยแต่คันเนี้ย มันอึด
ครับ
อยากรู้จริงก็ทำรถแข่งมาก่อนหรือว่าไงวะ
แม่ดังดีครับ
แม่นางดีใช่ไหมโอเคดูเรื่อง
ครับผมดีครับดี
พี่ว่าไม่ได้ทำมานะดูจากน้ำมันเครื่องนี่เยอะมากอย่างเยอะเลย
ต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะครับ
นี่พี่โอ๊คเห็นอันนี้ไหม ฝาดัดมิวเนี่ย
นั่นไอ้เหี้ยเปรี้ยวมาเลย
เป็นลูกกระเปรี้ยวเลย
เปิดนี่เปรี้ยวเลยนะอันนี้อ๋ออันนี้ไปทำอันนั้นด้วยฝากระโปรงตั้ง
เปรี้ยวเลย
ใช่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 
ตรง
แต่เดี๋ยววีโก้จะมาว่ะต้องคู่ชงวีโก้แล้วเว้ย
วีโก้
ทีมเราจะตามทีมดีลิทเราวีโก้จะมาด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเคใช้หมด
ตอนนี้
นี่ก็เนี่ยเดี๋ยว มึงกูจะให้มึงขับตั้งแต่ step 1แล้วก็ step 2
ชีวิตมันแต่ทางไปก่อนไป
แล้ว
ตั้งไป
ก็คนรีวิวขับหนึ่งรอบ น้ำจะดันกาตีนคนรีวิวเปล่าวะ
เดี๋ยว <laughs>
เช็คเองให้ดีเช็คเองให้ดีนะ
ไม่มีทางครับผมบอกเลยถ้ามาดันที่ผมนี่ผมโดดทิ้งรถเลยบอกแค่นั้นแหละ
ถูกเปิดประตูกระโดดเลย
<laughs> เนี่ย ใครที่ หัวน้ำตาลทำไมไม่ต้องถามในคอมเมนต์นะกูหัวน้ำตาลแล้วทำไมอ่ะแต่ลูกฝรั่งไม่เคยเห็นไง เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปขับให้ดูคันนี้มันเป็นยังไง 3,000 คลิปของพี่โอ๊คก็มีแต่พาสาวไปนั่งคลิปเนี้ยไม่มีมีแต่ที่นั่งอยู่ ใช่ เดี๋ยวจะพาไปนั่งเดี๋ยวพาไปนั่ง <laughs> โคตรเลียวเลยเป็นไงล่ะเดี๋ยวพาไปนั่งไปโอเค เดี๋ยวเจอกันตอนแซดอีกที ทำไมในกล้องกูมันสีเขียววะ ปกติมันสีเหลืองนะทุกคนตอนนี้มันมองเป็นสีเขียว ไปลองหมดหนึ่งก่อน
เอาแบบจะดอกหรือว่าไง
ชอบกระจกว่ะ เห็นเลยไหมทุกคน
ปาตะเทป
ใส่เพื่ออะไรถามจริงใส่เนี่ยลมพัดทีเดียวปิว
เฮ้ยตั้งแต่ใส่ประเทปนี้ไม่ปลิวนะครับบอกไว้ก่อนใช่ไม่ปลิวนะ
ไม่ปิวใช่ไหม แต่ความหล่อมันหายเลยนะไอ้สัส
มีก็ไม่มีใครสังเกตเลย คือกล่าวว่า
โอเค
จะดอกหรือว่าไง
ไม่ต้องไหลออกก็ได้
อะไรออกนะโอเค
เด็กก็ได้ไม่ไปจอดออกแล้วนะ
ไม่
ไม่เดี๋ยวนี้หมดหนึ่งก่อนไม่รู้
หมดหนึ่งไม่เดี๋ยวรู้คุณหนูคงนี่ก่อน
อ๋อหมู
คนออกโค้งก่อนก็ได้
จะเล่นมันน้องหมูอีกเสียวใช่ไหมตรงนี้เดี๋ยว10 ล้อมา
บูทเท่าไหร่
รถ40
บูท40
เดี๋ยวไว้
เป็นไรอิน เป็นอะไร
ล็อก
ไอ้
ล็อก
เหี้ยเอ้ย
นี่หมดหนึ่ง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 
นี่นะครับทุกคน โหมดหนึ่งประมาณนี้นะสับว่าวเกียร์หนึ่งเดี๋ยวโหมดสองว่าวสองเกียร์เลยโอเค
ว้าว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 เมื่อกี้ว้าว
เออ
แม่งเมารัวๆเลย
อะไรวะเนี่ย
น้ำดันเหรอ
ไม่ ต้องไม่ตั้งตัวไม่ตั้งตัว
น้องโม่เอ้ย กันน้ำดันมาช่วยกันนะมาเดียว ช่วยรถมาเดียว
เปิดไฟหน้ายังเนี่ย
ปั่นได้ไม่เรื่องอะไรบนจะปั่นตาย
เฮ้ยไฟกาวก็ไม่เปิด
นี่นะครับนี่ดูนี่ ด็อกแดกด็อกแดก ด็อกแดกด็อกแดก เออ
โอ้ยแล้วไอ้เหี้ยเข้าสองรอบ เข้าสองรอบเลย
สั่งเลย
วันนี้ไม่เปิดเป็นลูกสาวก็เข้าอีก สามรอบติดเลย
ได้
โอ้ยเข้าไปไหนวะ
เออ
รถแม่งแรงนะผมบอกเลยแต่แม่งเป้าไอ้เหี้ย
เข้าชิบหาย
ไอ้โถ่เอ้ย
ไอ้เหี้ยว่าทุกสอง
นี่หมดสองไหม
หมดสองหมดสองหมดสอง ได้เดี๋ยวถ่ายหมดสองนะ
เดินเลย
หมดสองแล้วหมดสองสีน้ำเงิน
มันเลื้อยไหมวะ
ไม่เดินไม่กี่หัว
ออกดีๆนะ
อ๋อนี่คือ ทำที่โหนมาให้นี่ก็คือการให้กูจับ
อะไรดี
ออกดีๆ
เวลาเลื้อยใช่ไหมเนี่ย
ร้อยตรงร้อย
ประโยชน์แล้ว
ออกให้ตรงเลยให้ตรง
ไม่เอาป้ายบังคับคดีนะน้องเอาตรงๆนะจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ว่าเว้ยไม่ว่าเว้ย เอาเว้ย ยกให้แล้วเว้ย ดันดันดัน ใจถึงว่า
เอาเรื่องอ่ะ
ใจถึงว่าใจถึงว่า ประมาณนี้ครับโหมดสอง โหมดสองไม่ว่าว
ไม่ว่าไม่ว่า
แสดงว่าโหมดหนึ่งแม่งแรงกว่า โหมดหนึ่งแม่งว่าว
เออแต่หนึ่งแรงนะ
2,080
โอ้ ไหนไหนความร้อนอยู่ไหนนี่ใช่ไหม ดูความร้อนครับโอ้เพิ่งเล่นไปแค่2 รอบเองดู80แล้ว อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เหรอ
มันบางมันบาง
มันบางเหรอ แล้วมันใส่ทำไมเนี่ย
ฮะ
ใส่ทำไม
ไม่ใส่มันเตะไงเตะไง
เข้าไปปิดกระจกนั่งตรงนี้เลย เข้า
เออเมื่อกี้ลืมปิดอันนี้
ตีลงมาตี
เออได้ยินเสียงหรือเปล่าวะ
มันตี
เนี่ยแล้วพอกูจะโหนอ่ะเนี่ยพอกูจะโหนกูก็ไม่ปลอดภัยอ่ะ
ไปหน้าหนองว่าดีกว่าไหม
เห็นไหมทำไมพี่
ไปเดินหนองว่า
เออเดินหน้าน้องว่าไป
ทำไมอ่ะ
นั่งว่าเลย
ไอ้โลตัสไอ้เบิร์ด
เออเดินโลตัสไม่ขับจากหนองว่าไปโลตัสแล้วก็กลับจากโลตัสมาดีกว่า
อ๋อหนองว่าคือทางตรงไปหนองว่าใช่ไหมครับ
ได้
แล้วก็กลับมาเออถนนมันมีไฟตรงนี้มันมืด
เนี่ยแล้วพอกูจะโหนก็เนี่ยมึงดูดิ ไอ้เหี้ยกูจะโหนยังไงเนี่ย จับอะไรได้บ้างเนี่ยรถมึงอ่ะเดี๋ยวจับคาร์บอนคาร์บอนก็หลุดอีกไอ้เหี้ยโถ่เอ้ย นั่งเฉยๆพอ ไม่มีที่ยึดเลยกูอะ
ในมู่ไม่มามู่
ผมไม่มา
น้ำมันนะพี่หลวงอย่าลืมเติมน้ำมัน
เติมแล้ว
เติมแล้วเหี้ย
เติมแล้ว
เติมไฟโชว์เลย
เติมเมื่อกี้
เติมเมื่อกี้น้ำมันหมดแล้วคิดดูโอ้โหสุดยอด
แดกโคตรแดกอะ
รถโคตรเลย ไม่ใช่โคตรแรงนะโคตรแดกน้ำมันเลย
เดี๋ยวอุณหภูมิลดแบบสัก60
เดี๋ยวลด
เติมลงก่อนนะ
เออเมื่อกี้ขึ้นไป80นะเมื่อกี้
ทุกคนอยากรู้ไหมรถมันจะดันตอนไหนเนี่ยมันจะดันตอนที่มันตีดตีดตีด
ไอพิวไม่ใช่แล้วมันดูไปขาด
น้ำร้อนผมกิน
น้ำร้อนไงน้ำร้อนมันปะทุขึ้นมา
แต่เมื่อกี้รู้ว่าไหลมันจะมา40
ถ้าได้ยินเสียงแซดรถวันนี้ไม่ต้องถามแล้วของใคร
ของผมเองครับ
ของผมเอง นี่ไงเต็นท์รถที่ผมบอกอ่ะที่ว่าเราไปรีวิว TF08 อ่ะนี่แหละ
เป็นรถจ้า
สนใจก็มาซื้อได้นะถูกๆ 3-4 แสนเองโอ้โห
พูดถึงบ้านรวย
3-4 แสนแสนสาหัสอ่ะ
มาอยู่บนไททันมาแก้น้ำดัน
ตึงจะตึงๆหน่อย
พร้อมจะฟังทุกเมื่อ
ขอแบบไม่เบานะเพื่อน
มอไซค์เคยเด็ก
โอ้โห
ทำไมกระโดดเมื่อกี้
เดี๋ยวรถหลังรถหลัง
ไปก่อน ไม่เอาไปไม่เอาไปนั่นนะ
ตรงๆเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เออ ยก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 ไอ้เหี้ยยก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รถพ่วงไอ้เหี้ยรถพ่วงไอ้เหี้ยรถนี่ประกันไอ้เหี้ยไอ้สัส ขับอ้าวชิบหาย แม่งคลิปนี้คำหยาบรัวๆแม่งเอ้ย แล้วกูก็เสือกนั่งหน้าอีกนะไอ้เวร แม่ง โอ้
พอแล้วเดี๋ยวดันเดี๋ยว
เออ